สวัสดีค่ะ วันนี้ ตามใจแม่แป๋ว พาไปเที่ยวงานวัดนะคะ บุญเดือนห้าวัดพระธาตุนครพนมนะคะทุกคน เดี๋ยวจะเดินเลาะไปดูงานนะคะทุกคน อ๋อ ถ่ายรูป ป้อนนมแพะนะคะ ถ่ายรูปแพะ อันนี้จะเป็นกระต่าย พอเปิ้ลกินไหม นก นกหมุน ก็จะเป็นต้นไม้นะคะ ถ้าใครอยากซื้อไป เนี่ยค่ะ ปลูกไว้ที่บ้าน มีหลายอย่างนะทุกคน แม่แป๋วก็ชอบนะคะ ต้นไม้
ค่ะมีตะกร้าไซส์ค่ะ
สามสิบห้า สามโลร้อยนะคะ มะม่วง ก็จะมีเป็นของขายนะคะ มีของกินเยอะมากนะคะทุกคน เคบับก็มีนะคะ สายไหม สมัยน้องเฟิร์นพี่ฟิล์มเด็กๆชอบมากตอนเด็กๆนะคะทุกคน เดี๋ยวถ่ายก่อน ค่อยกลับมาซื้อ ภูมินหยุดซื้ออะไรอ่ะ เยอะเลือกเลย
น้องอยากกินอันนี้
ตีนไก่ด้วย
ใช้ถ้วยหรือถุงคะ ใช้ถ้วยค่ะ
อันนี้ด้วย อ่า ยำฟรีนะคะ ทุกอย่างไม้ละสิบบาท มีเยอะมากค่ะ รอเขายำให้นะคะทุกคนไม้ละสิบบาท ยำฟรีนะคะทุกคน ฝนก็เริ่มลงเม็ดฟ้าก็แลบ อากาศก็ร้อนนะคะทุกคน ฝนลงเม็ดนะคะทุกคน เดินได้หน่อยเดียว ไม่รู้จะตกไหมจะเดินกลับก่อน กินอะไรคะ รวมได้ นี่เป็นปลาไข่นะคะกุ้ง เลือกได้ไหมหรือว่ายังไง เดี๋ยวเลือกก่อนนะคะ ตัวใหญ่ๆ กลับแล้วค่ะ เดินแป๊บเดียวฝนลงเม็ดนะคะทุกคน แม่แป๋วก็กลัวฟ้าแลบนะคะทุกคน พอได้อย่างอย่างเลาะเนาะทุกคน เดินได้นิดเดียวนะคะทุกคน ไม่ถึงสามสิบนาทีกลัวฝนตก ตามใจแม่แป๋ว คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะทุกคน เดี๋ยววันหลังค่อยมาเดินใหม่ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกลางคืนนครพนมนะคะทุกคน ก็ฝากตามใจแม่แป๋วด้วยนะคะทุกคน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่แป๋วด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ